ในค่ำคืนอันเหน็บหนาว ท่ามกลางสายหิมะที่กำลังโปรยปราย ณ มุมหนึ่งของมณฑลเสฉวน มีแพนด้าสาวสวยวัยรุ่นตัวหนึ่งกำลังเดินออกมารับสายลมเย็นด้วยความสบายใจ
น้องหลินหุย
อ้าว พี่ช่วง บังเอิญจังนะ มาเจอกันที่นี่ได้ไงเนี่ย
อากาศเย็นๆแบบนี้ พี่ช่วงจะขออาสาเสียสละร่างกาย เพื่อทำให้น้องหลินหุยตัวอุ่นขึ้นเองนะจ๊ะ
อุ๊ย พี่ช่วง ไม่ดีมั้งคะ
ตอนนี้น่ะ ความรักเริ่มจะสุกงอม มันล้นออกมานอกหัวใจของพี่ช่วงแล้วล่ะ
โยโย่
พวกเราแก๊งซูซ่าเราแค่ผ่านมา say hi ก็แค่อยากมาทักทายก่อนที่เราจะ
โยโย่
bye bye ก็เพราะว่าเราจะไป
โยโย
on tour กันไง
โยโย
พวกเรามีโชว์ใหม่ก็อยากดูกันไหมนี่ไงเพลงเราเอาจัดไป
โยโยเย้ กันไปเลย ขอให้ทัวร์ประสบความสำเร็จนะ เราก็มีข่าวดีแหละ ตอนนี้เรากับพี่ช่วงมีสัญญาใจต่อกันแล้วนะ
โอ้ พวกเราดีใจด้วยจริงๆ รีบมีช่วงน้อยหุ้ยน้อยให้เข้ามาแก๊งซูซ่า เรียนเต้นกับพวกเราเร็วๆด้วย เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวก่อนนะจ๊ะ จะต้องรีบไปซ้อมอีกหน่อย
พี่ช่วง น้องรู้สึกปวดท้องอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันปวดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ
อุ้ย สงสัยลูกของเราคงกำลังใกล้จะคลอดแล้วล่ะ เราจะตั้งชื่อให้อะไรดีนะ
น้องหลินว่าเราจะตั้งชื่อให้เขาว่าหลินปิงดีไหมคะ หน้าเหมือนแม่ แล้วชื่อก็คล้ายแม่ด้วย
อืม เป็นชื่อที่เพราะมากเลยล่ะ น้องหลินปิงของป้าป้า
Since the day you open your eyes, a blessing from heaven. You're like a sign that strengthens our faith, transcending love through every race. You've touched so many hearts, you're a part of every nation. Yeah, yeah. Ooh. Though in despair.